เอาละครับผมหลายๆคนเนี่ยคงจะ ยังไม่ทราบนะครับผมว่าเรามี NFT นะครับผมในประเทศของเรานะครับผมที่เป็น NFT ที่ในรอบที่ 3 แล้วนะฮะที่มี cashback กลับมาจริงๆนะครับผมแล้วเขาก็เป็นเรื่องกิจกรรมของเขานะครับผมซึ่งแน่นอนนะฮะในส่วนนี้ก็เป็น Tipster นะครับ Travel Plus Beyond and New Generation of NFT for All นะครับผมซึ่งก็คือ NFT นะครับผมที่เหนือชั้นกว่า NFT ทั่วไปนะครับผมเป็น generation ใหม่ที่แตกต่างนะครับผมซึ่งผมเห็นนะครับผมในบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิทธิประโยชน์นะครับผมที่น่าสนใจนะ เช่นอะไรครับ cashback นะครับผมที่สามารถได้เงินคืนนะครับผมกว่า 80%ได้นะครับผมซึ่งสูงถึง 80%นะครับผมใช้งานจริงในชีวิตจริงนะไม่ว่าคุณจะเป็นสายช็อปนะสายเที่ยวนะครับผมหรือว่าเป็นระดับของการที่ไปท่องเที่ยวนะครับผมในลักษณะไหนก็ตามนะครับผมใน Amazon นะครับ Lazada Shopee Booking.com Agoda นะครับผมก็สามารถที่จะเอามาเป็นส่วนลดได้นะครับผมและแถมยังเป็น cashback นะครับลิงก์นะครับผมที่สามารถส่งต่อไปให้เพื่อนและครอบครัวได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะสิ่งต่อมาที่น่าสนใจนะครับผมที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมก็คือสิทธิประโยชน์ใน NFT นะครับผมที่อย่างที่บอกนะครับผมก็คือ holder ของการที่ถือ NFT ตัวนี้นะครับผมเราจะมีโอกาสในสิทธิประโยชน์ที่มากกว่าใน passive income นะครับผม passive income เนี่ย ยิ่งหลายคนมองว่าเฮ้ยการถือ NFT สักตัวเนี่ยมีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะครับผมซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมัน utility เนี่ยมันมีอยู่ใน pool นะแล้ว pool เนี่ยที่เป็นการหมุนเวียนในระบบนะครับผมของ NFT นะซึ่งถือว่าเป็นโอกาสอันดีอย่างหนึ่งนะครับผมของทุกท่านนะครับผมที่จะลองไปถือครองนะครับผมและแน่นอนอันต่อมานะผมที่น่าสนใจนะสำหรับการที่เรามีนะผม IRL NFT นะ Utility Platform นะซึ่งอันเนี้ยมันแตกต่างยังไงล่ะ มันแตกต่างตรงที่ว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันที่อย่างที่บอกนะครับ cashback นะครับผม Lighting Leaderboard นะครับผมแล้วก็มี Lucky Box นะครับผมซึ่งมันมีหลายอย่างนะครับผมที่ส่งต่อ คุณค่านะครับผมไปหาคนที่ถือนะครับผมหรือคนที่มี NFT ในมือนะครับผมซึ่งมีทั้ง Starbucks นะครับผมBartender นะครับผมแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับผมที่มีโอกาสรุ้นรับนะครับผมแน่นอนนะครับผมในนี้ก็เป็นการันตี AirDrop นะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับคือคนที่ถือนะครับผม NFT ตัวนี้นะครับของ Tipster นะครับผมก็มีโอกาสนะครับผมในการ การันตีนะครับเขาใช้คำว่าการันตีนะครับผมที่ได้เหรียญนะครับ Tips ไปแน่นอนนะครับผมซึ่งจะ list ใน Exchange ต่อไปในอนาคตนะครับผม สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้นะครับผมก็คือ มันมีรางวัลอีกนะครับผมที่จะไปลุ้นเช่นที่พัก 5 ดาว Priority Pass นะครับ Stable Coin ที่เกิดขึ้นแล้วก็รางวัลอื่นๆที่มีการถือ AirDrop นะครับผมอีกด้วยนะครับผม แน่นอนในส่วนของ global นะครับผม e-commerce นะครับ AI integration นะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับมันเป็นการเชื่อมต่อนะ e-commerce ระดับโลกนะครับผมซึ่งนี่เป็น NFT กลุ่มแรกๆนะครับผมที่ใช้ การร่วมเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับผมของ Google AI นะครับผมที่ทำให้สามารถข้อหาข้อมูลนะครับใน Travel Product ได้นะครับผมนั่นหมายความว่า Product ที่คุณจะไปลองเที่ยวนะจะได้ถูกลงนะครับผมและนี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะที่เราจะได้เห็นนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้นะครับผมก็คือการที่เป็น real money from real business นะครับผมก็คือเฮ้ยอย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้นะว่า Tipster เนี่ยมันถูก back ด้วยบริษัทที่ทำธุรกิจจริงๆนะครับผมไม่ใช่แบบเฮ้ยโปรเจกต์ไหนก็ไม่รู้ที่มาสร้างนะครับผมมั่วซั่วนะครับผมสุดท้ายก็หายไปนะแต่ Tipster ถูกสร้างโดย Product จริงๆนะครับผมแล้วก็เป็นธุรกิจที่มีอยู่จริงในโลกของเรานะครับผมซึ่งนั่นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมที่คุณสามารถถือครองนะครับผมเพื่อที่จะผลักดันตัวเองนะเข้าสู่โลกนะครับผมบล็อกเชนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม แน่นอนสิ่งสำคัญนะครับผมก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมนะครับในการ whitelist นะครับผมวันที่ 26 นะครับผมกันยานะครับผมถึงวันที่ 27 นะครับผมกันยานี้นะครับผมช่วงเวลา 2 ทุ่มนะครับอันนี้เป็น whitelist sale นะครับผมซึ่งผมมั่นใจว่า whitelist sale หลายคนอาจจะยังไม่ได้ถือครองประโยชน์ของ whitelist sale นะครับผมแต่ในส่วนของ Public Sale นะครับผมมีถึง 800 ชิ้นนะครับผมซึ่งนี่เป็นโอกาสอันดีนะครับผมของทุกท่านนะครับผมที่จะสามารถถือครองได้ตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 28 กันยายนนี้นะครับผมและในราคาที่ 0.035 ETH นะครับผมราคานี้ก็เป็นราคาที่ ค่อนข้างที่จะย่อมเยานะครับผมสำหรับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะครับผมอันนี้ก็ถือเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับผม เราจะมาดูนะ 0.035 ETH อยู่ที่ประมาณ 2,006 บาทนะครับ2,007 บาท2,007 บาทนะโดยประมาณนะครับผมซึ่งถือว่าในสิทธิประโยชน์ที่จะลุ้นรับนะครับผมของรางวัลอีกหลาย ๆ อย่างนะผมว่านี่ก็เป็นโอกาสอันดีอย่างหนึ่งเลยนะครับผมที่คุณจะสามารถถือครองได้นะครับผมแล้วก็แน่นอนเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมในส่วนของรายละเอียดนะครับผมที่น่าสนใจก็คือ ไอเนี่ยเป็น extra peek นะครับผมที่เป็นรับสิทธิพิเศษ 2 ต่อนะครับในการมิ้นรอบที่ 3 นี้นะครับผมก็คือ โอกาสลุ้น whitelist นะครับผม Lucky Box สูงถึง 20 กล่องนะครับผม 20 บวก Airdrop EXP นะครับผมแล้วก็แน่นอน NFT ที่จะได้รับนะครับผมก็มากขึ้นนะครับผมแน่นอนในส่วนนี้นะครับผมก็คือคนที่ สำหรับ Tipster นะครับผมที่ได้ฟรีนะครับผม whitelist 2 whitelist นะครับผมก็สามารถที่จะไปมิ้นนะครับผมได้ลุ้นรับ 20 กล่องนะครับผม 20 Airdrop EXP นะครับผมสำหรับบุคคลทั่วไปได้ฟรี1 whitelist นะครับผมแล้วก็ Lucky Box จำนวน 10 กล่องนะครับผมบวก 10 Airdrop EXP นะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับผมในส่วนของการมิ้นนะครับผมได้สูงสุดถึง 5 NFT แล้วก็ 1 Wallet นะครับผมสามารถมิ้นได้สูงสุดถึง 2 Whitelist นะครับผม แล้วก็ยังมีไม่จบแค่นั้นนะครับลุ้นรับ Lucky Box นะครับผมรับรางวัลพิเศษบัตร Priority Pass นะครับผมจำนวน 3 รางวัลโดย 1 ท่านมีสิทธิ์รับ 1 รางวัลเท่านั้นนะครับผม สุดท้ายนะครับผมเงื่อนไขการสุ่มนะครับผมสิ่งสำคัญก็คือคุณสามารถที่จะลุ้นรับได้นะครับผมหากคุณจะไป กดนะครับผมใน Tipster Travel Pass นะครับผมก็คือ อย่างน้อย 5 ตัวนะครับผมได้ 1 สิทธิ์นะครับผมจำนวนอย่างน้อย 10 ตัวนะครับผมได้ 2 สิทธิ์นะครับผมอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขในการสุ่ม Lucky Box นะครับผมที่คุณจะได้รับจาก Priority บัตรนะครับผม ส่วนเรื่องหาเพิ่มเติมในการถือครองก็ไม่จำเป็นต้องถือเยอะขนาดนั้นตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมหรือว่า 2 ตัวก็ได้รับนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะผมจะทิ้งรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ให้นะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับผม partner ต่างๆของเขานะครับค่อนข้างจะมีเสถียรภาพนะครับผมเสถียรภาพที่ดีนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับผมของ NFT ไทยนะครับผมที่ยังมี คุณประโยชน์นะครับผมแล้วก็สิทธิประโยชน์นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับผมสำหรับใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะครับผมแนะ Ananmoney สวัสดีครับ